สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก้องจอง channel เนาะครับเนาะมา มื้อนี้เฮาก็สิมายิงกันครับผมมาอยู่กับเกมอีหยังวะ จักมันชื่ออีหยัง เอื้อน PUBG Free Fire เนาะแทน บ่ฮู้ชื่อมันเอาจัดไปครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแน่เด้อครับเด้อมา ทุน2,600ขยับ bet ก่อนเนาะ bet 100เปิดเทอร์โบครับผมจังหวะนี้ต้องกัดซวกแล้วอ๋อ อย่าไปโหลครับผมโอ้โห เบาๆไป40ก่อนอหยังว่าโอโต้30จัดไป เอ้ย มา เอาได้อยู่ ได้อยู่เด้เอามาโอ้โห เบาๆไป มาไว้ต้องเกิดแล้วจังหวะนี้เอาเมียยิงมาเรียบร้อย อีกที สวยงามครับผมโอ้โหเต็มบังเอาน้อย มารัวๆกันเลยครับผม หญ้าเสาหญ้าเสาอีนางเอ้ย มายังได้อยู่โอ้โห มา big win ไปครับผม 2,220ครับผมโอ้โห คันเลข2อีกตัวสุดท้ายนี่เทียนศูนย์นี่เรียบร้อยเลยตอง2เอายังได้อยู่มาไว้เกิดเต็มนาบาทนี่ มาบักนี้ต้องเจอแล้วโอ้โห มาบักผู้ซ้ายก็เอาเด้อบ่เว้นบ่เว้นครับผมไป big win อีกแล้วครับผมโอ้ยทีเด็ดครับผมเอ้ย2,400ครับผม40อ๋อ ทีเด็ดทีมงาน channel ล่ะครับผม ต้องเอาเด้อจังหวะนี้โอ้โหเนาะเบาไปเบาไปเบาไปเรียบร้อยเข้าโบนัสหมุน8เทียครับผมจังหวะนี้ ต้องเอาระเพียนโอ้โหเบียดร้อยนำ มาพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผมพร้อมกัดสวกแล้วเอาเมียยิงหมาแบบนี้ก็สวยสิครับ อย่ามาอ้อยอย่ามาอ้อยอร่อยอยู่เดียว โอ้โห เบาไปเบาไปหัวหน้า โอ้จัดไปเบาๆก่อนมา โอ้ได้ใส่บ่นี่ ได้ใส่อยู่ โอ้ยวายตัวสุดท้ายมันอยู่ไกลเกินครับผมโอ้โห กินยากกินยากครับผมโอ้โห เนาะ เอาน้อยเอาน้อยเพี้ยนบักพุดซ้ายนี่แหละเอาไว้เต็มนาไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห ทีเด็ดเขาเลยครับผมโอ้โห big win ไป 4,375ครับผมโอ้โหเบาๆไปเนาะ พอได้หอมปากหอมคอมาได้ยิงบ่ล่ะ ได้ยิงอีกบ่บ่ได้ยิงครับผมโอ้โหลูกกระสุนด้าน <laughs> ได้ไป800 มาจังหวะนี้ต้องเอาเร็วโอ้โหบ่ได้ เอาน้อยเพี้ยนเอาน้อยมาเอายาจักน้อยเอายาจักน้อยครับผมเลือดสิเบิดเอ้ยโดนเขายิงหลายมา ไปต่อเพี้ยน เอ้ยเบาเกินหัวหน้า โอ้โห big win คือเก่าครับผม 2,095เนาะเบาๆไปโอ้โห มาอีกเจียเดียวจัดไปวัยรุ่นจัดไปขอหนักๆเอ้ยได้หนักบ่ ยังบ่หนักเท่าใดเอาหนักๆเอาหนักๆเพี้ยนหนักๆโอ้โหจบเลยอนาคตที่สดใส อ๋อก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่โอ้โห 6,600 ครับผม95ครับผมโอ้โห รวมรางวัลทั้งหมดก็ 14,076 เอ้ย 14,700สร้างมันเถอะครับไปตัวดีกว่าเอาเขาโบนัสอีกแล้วเอาต่อสดครับผมฟรีนี้ฟรี มาเบิ่งครับผมสิได้ฟรีบ่ มาพร้อมแล้ว8หมุนจัดไปไว้รุ่น มาบ่เรามาบ่ ได้อยู่ครับผมโอ้ได้หญ้าไปครับผม มาเต็มนาไปแล้วล่าสุดโอ้โห สภาพ มาสภาพโอ้โห สวยงาม 1,700 เบาๆไปเนาะเอ้ยตัวคูณยังบ่มาตัวคูณยังบ่มาเอาน้อยเพี้ยน โอ้โห ต้องเอาเรียวกองหญ้าโอ้โห เว้าไปเว้าไป สวยงามมาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเพี้ยนเอาเนี่ยเพี้ยนโอ้โห มาจังหวะนี้ต้องเอาแล้วโอ้ยบ่ได้ เอาน้อยเอาน้อยเพี้ยนเอาน้อยเพี้ยน เอาน้อยเพี้ยน สวยงามเบาๆไปครับผมโอ้โห มา ไปต่อเที่ยวสุดท้ายโอ้ยรอบนี้แตกหน่อยอีหลีครับผมโอ้ย มา เอาไว้เกิด3ตัวเต็มนาไปอีกหนึ่งทีรอบนี้มีโอ้ไงแน่นอนครับผมโอ้โหเอาเนี่ยเอาเนี่ย เว้าเนี่ยก็มีน้อยใจเนาะจัดหนักให้เลย 7,765ครับผมเที่ยวสุดท้ายมา ท้ายสุดแล้วจังหวะนี้ได้ใส่อยู่โอ้อีกที สวยงามอีกหน่อยเพี้ยน มาอีกหน่อย บ่น้อยแล้วครับผมโอ้โหหลายแล้วนี่ big win ไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห 4,095ครับผมโอ้โหที่เด็ดเขาเลยเป็นจังไดครับผม โอ้โหรวมรางวัลทั้งเบิดโอ้โห 14,070เอ้ย700เท่าใดโอ้ยเบิ่งบ่ทันบ่เป็นหยังเอายังได้อยู่ยังได้อยู่เอามา อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยโอ้โห เอาจักน้อยเอาจักน้อยเอา สั้นก็เอาซ้ำนี่เนาะเอ้ยอย่าเด้ออย่าบอกนะว่าเขาอีกเอาไหวเกิดได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องโอ้โหสีเสาอยู่แล้วสีเสาอยู่แล้วอุตส่าห์เกินไว้แล้วสีเสาแล้วโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่แตกนอกรอบโอ้โหท่องไปสิครับโอ้โห 3,354 ครับผม.99เนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอละล่ะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซาแนวนำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาที่แปลว่าพอครับผมแตกแล้วก็แยกง่ายเนาะครับเนาะสวัสดีครับบ้านไผบ้านมันทันแล้วเนาะ